ไปยี่สิบ
ผม ผมก็อยากขายนะ แต่ไม่มีคนซื้อไง
ยี่สิบตัวนี้เหรอ
คือว่ามันติดไม่มีคนซื้อ จริง
เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับ
ลิงลิงเหมาะสำหรับลิง
เหมาะสำหรับคนอ้วนอย่างเงี้ย
ลิงปั่น
ๆใช่
อ้วนที่ไหนดูซิกแพคเลย
เออ นี่ เฮ้ยในความรู้สึกแต่ละคนว่ามีจักรยานไว้ในตัวดีไหม
ดีครับ
ก็ดีนะ
มี
รกห้องดี
<laughs> มีไว้ประดับบารมี ไม่ขี่ไม่ขี่
แต่แต่แต่ว่าผมอะคือว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากเอาออกมากเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ขี่ไงไม่ได้ขี่แล้วก็จอด
ไม่ได้รุ้นหรอกผมตั้งใจซื้อมาปั่น ไปจีบสาว แต่ที่จริงแล้วก็ได้ นอนดูแล้ว <laughs> โควิดโควิดไม่ได้ไปไหน ตั้งใจว่าจะปั่น
ก็สวัสดีทุกๆคนนะพอดีวันนี้ ผมก็จะแวะผมจะมาหาเพื่อนผมนะที่ห้องนะแล้วก็มามาเล่นกับเพื่อนผมด้วยนะ เพราะว่าตอนจริงอะห้องผมอยู่ด้านบนใช่ปะ อ้าวว่าไงโอมอันนี้ก็เพื่อนผมอีกคนนึงนะโอเคเรียบร้อยเพราะว่าพอดีห้องผมอยู่ด้านบน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้ามา
ด้านล่าง
หามาด้านล่างก็มา
ผมจะไปด้านบนผมอยู่ด้านบนผมจะมาด้านล่าง
ใช่ ใช่ก็บางทีเราเข้ามาคุยอะไรกันนิดหน่อยเดี๋ยวจะวันนี้คือวันนี้ผมที่ผมมาหรือว่าพอดีผมมีจะผมจะคุยเรื่องจักรยานไง
เอาอีกแล้วเหรอ
เพราะว่า
ผมจะขายนะครับ
แต่ถ้าเขามีคนซื้อก็ดีนะเพราะว่าพวกผมพวกผมแต่ละแต่ละห้องของพวกผมอะจะมีจักรยานคนละอันใช่ไหม
ใช่
ใช่จักรยานเอาไว้ขี่คนละอันเอาไว้ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะ
ประมาณปั่นปีละครั้งหนึ่งปีละครั้ง
ก็ตอนนี้จอดจนยางร้าวแล้วอ่ะคิดดูดิคือว่าจอดจนยางร้าวแล้วตอนเนี้ย
ใช่ยางแตกก็มีนะครับ
ใช่ยังยังไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรเลยแต่ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเพื่อนผมเป็นคนนึงคนนี้ก็อยู่ชั้นสี่นะแต่อยู่คนละห้องถัดไป
ดูอะไรรถไกลๆนะ
แต่อยู่คนละห้องก็อีกจะมีอีกคนฝั่งนู้นอีกคนนึงฝั่งนู้นอีกคนนึงก็จะเป็นห้องติดบันไดนะครับแต่ก็จะมีจักรยานอีกแบบนึงใช่ไหม
เออ
ใช่ก็จะมีจักรยานอีกแบบนึง
มันเปิดแล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเพื่อนผมอะไปดูจักรยานนะครับว่าจักรยานเป็นรุ่นอะไรครับมาได้มาจากไหนนะครับ
โอ้พระเจ้า
ได้มาจากไหนแล้วได้มาอย่างไรนะครับอ้าวโอเค
นี่คือพระเจ้านะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนผมนะ
สวัสดีครับ
เออเสือไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนานนะพวกเรา
สวัสดีครับ เฮ้ยเป็นไงมาไงเนี่ย
เขารู้เขารู้ถูก
ใช่ พอวันนี้เราก็มาแวะมาเวียนมาเยี่ยมนะครับก็ได้ข่าวว่ามีจักรยานจักรยานตัวเทพเหรอ
มีจักรยานจะขายให้
จักรยานได้ข่าวว่ามีจักรยานตัวแรงไง
เออจะขายให้
ใช่ก็ผมอะผม
ยี่สิบไปยี่สิบ
ผมก็อยากขายนะแต่ไม่มีคนซื้อไง
ยี่สิบตัวนี้เหรอ
คือว่ามันติดไม่มีคนซื้อ จริงๆเนี่ยรุ่นเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะ
มินิไง
เออมันเป็นรุ่นมินินะคือว่ามันมันเป็นตัวเล็กไงมันเป็นรุ่นมินิมันเป็นตัวเล็กล้อเล็ก
ตัวแรตัวแร
เหมาะ เหมาะเหมาะสำหรับคนออกกำลังกายใช่ปะ
ไม่ใช่ลิงลิงเหมาะสำหรับลิง
เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับคนอ้วนอย่างเงี้ย
ลิงปั่น
ใช่
อ้วนที่ไหนลิงซิกแพค
เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมแต่นี้เก็บไว้เก็บมือถือไว้ตรงนู้นเหรอโคตรเท่เลย
เอาแล้วลืม มันก็
เป๋าข้างไง
เอ้ยกระเป๋าข้าง
กระเป๋าข้างไง
เป๋าข้างไง
แต่ ในความรู้สึกในความรู้สึกแต่ละคนว่ามีจักรยานไว้ในตัวดีไหม
ดีครับ
ก็ดีนะ รกห้องดี
มี <laughs> มีไว้ประดับบารมี <laughs> ไม่ขี่ไม่ขี่
แต่แต่แต่ว่าผมอะคือว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าอยากเอาออกมากเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ขี่ไงไม่ได้ขี่แล้วก็จอดปุ๊บยางมันแตกนะแต่ในในความรู้สึกผมมันคืออยากมีไว้เพื่อสะสมนี่เอง
ไม่รู้จะปั่นไปไหน
เพื่อ เพื่อราคาจะขึ้นใช่ปะของนี้ราคาขึ้นยัง
ไม่ขึ้นมันลดลง
ไม่รู้จะปั่นไปไหน
ใช่ แต่มีไว้ก็ดีนะแต่ความก็ดีอ่ะ ดีอย่างแต่ห้องเรามันไม่มันไม่ไอ้นี่กับมันไม่ได้ไม่เขาเรียกว่ามันไม่ลงตัวใช่ปะ แล้วเราจะเก็บอะไรมันก็ลำบาก
เออมึงเป็นตากล้องที่มั่วมากเลย
เออ
ใช่ยุ่งยาก
มินิอ่ะมินิ
เออ
มินิมินิ
มีนี่อะไรไม่รู้
มินิครอป เนี่ย ใช่
กูอ่านไม่ออก
ใช่ผมผมก็อ่านไม่ออกนะ
กูตกภาษาอังกฤษเนี่ย กูพูดแต่มินี่
แต่ ผมอ่ะผมใจความจริงผมอยากขายของผมมากเลยนะแต่ไม่มีใครซื้อไง
ผมก็อยากขายของผมเหมือนกัน
เออแต่ผมอยากขายของผมมากแต่ไม่มีคนซื้อ
คันของเองถ้าให้ยี่สิบพอแล้วเยอะยี่สิบพอ
แต่แต่ถ้ามีคนเอาก็อยากปล่อยเพราะว่าเราไม่ได้ขี่ไง ไม่ได้เราไม่ได้ขี่ด้วยไงเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาไง เพราะว่ายางตอนนี้ยางมันแตกหมดแล้วอ่ะยาง
จอดจอดจนยางแตก
<laughs> จอดตอนยางแตกหมดแล้วคิดดิทุกคน น้องๆทุกคน
กูชอบกูชอบตรงมันยางแตกนี่แหละ
ใช่
นี่ก็เป็นจักรยานนะของคุณที่เรา
มันก็ดูดีนะ
หายากนะครับ
เออมันหายากไอ้นี่มันติดแต่แต่ในความจริงอะถ้ามี
หายากนะ
ล้อล้อ
เก็บไว้ดี
ล้อความเอ้ยล้อนี่นี่นิ้วเดียวเอง
ล้อแท้นะครับ
ล้อเท่ากับปูเลย
แต่ถ้าเก็บไว้ก็ดีนะเนี่ย
Made in Japan นะครับคันนี้
ใช่
เก็บไว้ก็รกห้องครับ
ดูโชคโชคยังเด้งดึงดึงดึงอยู่เลย
แต่มันเหนื่อยมากเลยนะตอนที่ผมไปลองไปลองปั่นดูคือว่ามันเหนื่อยมากเลยอะที่ไปลองปั่นดูตอนนั้นคือว่ามันเหนื่อยมากมันปั่นได้นิดเดียวคือแล้วก็เหนื่อยเลยเหงื่อเหงื่อไหลมันออกมาหมดเลยนะ จริงมันท่วมหมดเลยนะ
ไอ้ช่างไงตั้งเบรกไว้วะเนี่ย
อืม
เออ
ตั้ง
ก็ระยะทางมันก็ประมาณ
อ้าวทำไมมันเบรกไม่ได้
ชั่วโมงหนึ่งกิโลหนึ่งได้ไหมถ้าปั่น
แต่แต่ก็ในความจริงมันเหมาะกับสำหรับคนไอ้นี่ไงลดน้ำหนักลดน้ำหนักอะ
โอ้ยลิงเหมาะสำหรับลิง
เออเอ้ยแต่
ลิงดีกว่า
แต่เองเคยดูละครลิงอะไรปะ
เออก็นี่แหละ
ที่มันเอามอไซค์เล็กๆมาปั่นกันอ่ะ
เนี่ยเหมาะสำหรับลิงเลย
เออมันประมาณเนี้ย
เนี่ยถ้าถ้ามันปั่นได้เก่งมากเลยนะคันเนี้ย
แต่ลิงข้าคิดตอนแรกตอนแรกข้าดูด้วยตอนแรกที่ไอ้ที่ที่มันอยู่ในทีวีนะที่มันบอกว่าลิงขี่มอไซค์ไอ้เหี้ยข้าดูไปดูมาเว้ยมันดึงเชือกมันจะมีคนรอดึงเชือกข้างหลัง
เออ
เออมันจะมีคนรอดึงเชือกข้างหลังแล้วก็ไปเลย
เออ
ไอ้เหี้ยว่าทำไมวะมันทำไมอยู่ดีลิงมันขับได้วะ
เบรกไม่ได้
หันกล้องไปล้ออีกฝั่งนึงอ่ะจะมีคนรอดึงเชือกของมันอยู่
จอดจนเบรกไม่ได้
เออผิดผิดนะครับ
จอดจนเบรกดึงเบรกไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังวันไหนว่างพวกเราลองไปปั่น
ไอ้ไอ้บวกบวกนั่นนะบวกบวกบัฟฟาโลน่ะ
ไอ้ทางโลป่านั่นน่ะ
ทางที่เขาเรียกว่าบวกบัฟฟาโล
เออมันเป็น
ทางมัน
บ่อปลาอะไรนี่แหละทางแถวนั้นอ่ะ
เปลี่ยนล้อได้ไหมเนี่ย
มันก็จะมีโปรเจกต์เอารถไปทาง บวกบัฟฟาโลเลยนะครับผม บวกก็แปลเป็นภาษาอีสานนะครับบวก
โอเคนี่ก็โอเคแล้ว นี่ก็โอเครุ่นนี้นะ
เราไปดูอีกคันป่ะ
เนี่ยเดี๋ยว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 จะไปดูอีกคันเนี่ย
เออไปดูอีกคัน
ไปเดี๋ยวไปดูอีกคันนึงมา ไป
ไปดูกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูอีกคันนึง
ไปดูกัน ไปดูคันที่มันโลกๆกันไหม
เดี๋ยวจะไปดูอีกคันนึงก็คันนึงก็อยู่อีกห้องนึงนะเนี่ยเดี๋ยวจะพามาดู
เออ
คันนึง
เออก็ดูไปเรื่อย โอ้พระเจ้า นายโลกมาก นี่เป็นกิ่งสาบหำของผมนะ
อันนี้มันเป็นตัวแรใช่ไหมอันนี้ก็แรเหมือนกันใช่ป่ะ
ไม่แลหรอก
เฮ้ยมันเป็นมินินี่หว่า
ใครจะเป็น
โอ้ยมินิคูเป้ดูมี
เออ
ตัวนี้เป็น
มีเพชรโกด้วยอ่ะชุดค้ำด้วย ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
นี่ครับเป็น ก็ไม่มีอะไรครับห้องนี้จะรกรก
หนังใบนี่หว่า
รกรกมาก
หนังใบไม่มีเสียงอะไรเลย เยอะ
นี่ไงมันมันสต็อปอยู่นี่ไงไง มันก็เลยไม่มีเสียง
เขาทำงี้เหรอ
นี่ เออนี่แหละ ไม่ได้เขาก็ต้องให้ เอานิ้วดีดก็ได้นะ
มันสูงมากเลยนะเนี่ย
สูงคันนี้ใหญ่คันนี้ใหญ่เหมาะสำหรับ
เดี๋ยวเราสับล้อกันป่ะ
แต่ของของของข้าของข้าเวลาปั่นอะแม่งมันปวดหลังเว้ยมัน
น้องเองมันเป็นทรงหมอบ
ไม่มันดึงมันดึงไอ้นี่ขึ้นไม่ได้
ตัวนี้ชิวสายชิวเลยไปเรื่อยๆเออนี่
มันมันดึงเบาะขึ้นไม่ได้เบาะมันเบาะมันติดอะไรไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้มันก็จะเป็นขึ้นมาดูนี่นี่ตัวนี้มันจะเป็นร่องๆไง นี่เป็นร่องๆร่องตูดไว้เวลาเราผายลมเวลาเราตดนะครับนี่มันจะออกที่ร่องนี้นะครับ
ต้องตูด
นี่แป๊บมันก็จะไปเท่านี้
อันนี้พับได้นะ
เลยพับ
เออมันพับได้
พับดิพับหน่อย
พับได้พับได้ได้ได้
พับดิดิ
เดี๋ยวพับ
ลองลองพับโชว์หน่อย
กูก็ไม่เคยพับ
อ่า
ไม่เคยพับทีนะ เอาที่เห็นพับไงวะ
มันยกเหรอ
ไม่มั้ง มันน่าจะหักเลยอ้าวตายหาแล้วมันกระทืบแล้ว เดี๋ยวดูอีก
เฮ้ยแต่ว่าแต่มันก็ดีเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะได้พับได้
ถีบได้เหรอ
เออพี่ว่ามันต้องดึงพี่
อ๋อ
ดึงหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูนะ เอออ๋อเออนี่ไง
เออนั่นแหละ
มันมีกรประตูนี่หว่ามันกรประตูบ้าน
เออมันดึงออกเฮ้ยพับคอด้วยมันต้องพับคอด้วยพับคอด้วยองค์
เออ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
โอ้โคตรเฟี้ยว
นี่เออแล้วก็ลดเบาะแล้วก็คอลง
เออนั่นแหละ
นี่เป็นไงวะ
เฮ้ย
เอ้ยตัวนี้มันลดเบาะลงได้ ชอบตรงที่มันสีฟ้าเนี่ยชอบไปสีมันเจียว
เฮ้ยเนี่ย
นะ
มันก็ดีอยู่นะนี่มีแบบนี้เดียวเราเราจะไปไหนก็
อืม
สามารถพับได้
อืม
เนี่ยปะยกมือเดียวได้ไม่หนัก
หนัก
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 หนักเปล่า
<laughs> ไม่ได้เอ้ยไม่ได้เบาเลยตัวเล็กจริงนะเนี่ยไม่ได้เบาหรอก
หนักดิ ของข้าหนักกว่านี้อีก
ใช่เหรอ
ไอ้คันเล็กเมื่อกี้หนักกว่านี้อีก
โอ้ยไป ใครอย่าไปเชื่อ
อ้าวครับไม่มีคนเชื่อแล้วหนึ่ง
นี่ตัวนี้ยางก็เริ่มแต่เราก็มีสูบนะครับว่าตัวนี้รกมากเลย
เราเราเราคืนไม่ได้แล้ว
มันมีก่อนอยู่ดิมันก็ยกขึ้น เออเออนั่นแหละ ตอนนี้ก็คนคนขายให้ก็ชื่อกรนะครับ
โอ้ย
ลุงกรเนอะ
เออ คน
ไอ้ไอ้อันนี้เราโดนเราโดนเราเราเราโดนหลอกมาหรือเปล่า
ไม่ได้โดนหลอกผมตั้งใจซื้อมาปั่น ไปจีบสาว แต่ที่จริงแล้วก็ได้ นอนดูแล้ว <laughs> โควิดโควิดไม่ได้ไปไหน ตั้งใจว่าจะปั่นเล่นเล่นข้างนอก ก็ได้ปั่นอยู่หรอกไปเรื่อยๆมีครับ
มีเกียร์ด้วยเหรอ
เออมีเกียร์เลย
โอ้
เวลาคุณจะย่างปลาเผาปลาคุณก็ไม่ต้องไปเอาไก่ครับ
เยอะ อันนั้นมันเกลือครับอันนั้นมันเกลือ
เกียร์อยู่นี่ ตัวนี้เกียร์เต็มเลย ก็ไม่รู้กี่ speed นะครับนี่
โอ้หก speed
หก speed นี่หก speed นะครับ
แต่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเข้าไม่ได้
น่า ไม่ไม่มันต้องวิ่งก่อนถึงจะเข้าได้ครับ คุณลองปั่นดูดิครับนี่ปั่นมันจะเข้าได้
แต่ของข้ามันติดตรงที่เบาะมันเอาขึ้นไม่ได้
อืม อ่า
โอ้โหสุดยอด
มันต้องปั่นถึงจะเข้าได้
ออกแรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ถ้าปั่นมันจะไม่แรงขนาดนี้
ไอ้คันนี้มันมันจะอยู่ราคาเท่าไหร่ ดูดิดูดิ
ไม่รู้ มาส่องมาส่องส่องจักรยานดีกว่า
ดูดิ บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนะครับ แท้เนี่ย สงสัยจะเป็นรถแถมอ่ะ
เออมันมัน
เออเฮ้ยมีสิทธิ์
น่าจะแถมมินิมาหรอวะหรือยังไง
น่าจะเป็นที่เขาซื้อรถแล้วคนแถมมาให้
ก็เหมือนอันนี้ไงเหมือนฮอนด้าไง
ไอ
คือ
ไอ ซี อาร์ วี มันแถมเอ้ยไม่ใช่ Civic มันแถมอะไรมาวะซีวิก
ญี่ปุ่นนะของญี่ปุ่นนะที่มันแถมรถไอ้นั่นนะรถกระป๋อ
ซีวิก
ถ้าต่างประเทศมันจะแถมนะ
นะ
แถมรถมาใส่
แต่ของของไทยมีนะ Civic มันแถมรถอะไรยี่ห้ออะไรวะอะไรวะ
ฮอนด้ามอเตอร์ไซค์เหรอ
จำไม่ได้เออ Honda ไม่ไม่ใช่มันจะแถมเป็นจักรยานมาเออ
จักรยานเหรอ
ใช่เหรอ
เป็น Civic ตัวใหม่อ่ะ แต่มันแถม
ซิตี้เหรอ
เออมันจะไม่ได้แถมนะ Civic City ไม่รู้ตัวใหม่แต่มันจะแถม มันจะแถมจักรยานมาด้วย ไม่ให้เราปั่น
คันนี้จะอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่ประมาณหมื่นป่ะ ถึงหมื่นป่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงหรอก
หกพันนั่นตอนเนี้ย
หกพันเหรอ
เดี๋ยวนี้เหรอแต่ก่อนมันแต่ก่อน
เอออยู่ตอนนี้น่าจะอยู่
search ในเน็ตดูเอามาใหม่ๆมันประมาณสี่พันสี่พัน ก็สภาพ แต่เขาน่าจะเนียนกว่านี้นิดนึง
ดูดิมีเลขอันนี้ด้วย
อืม
เออ
เป็นเลขคัสซีด้วย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเรียกกันดีอะ
เนี่ยคัสซี
เออ
ต่อทะเบียนได้อะไรต่อ
มาส่อง
เฮ้ยแต่รถรถญี่ปุ่นเป็นรถป๊อปหรือเปล่าที่มันมีต้องถอดทะเบียนเออรถป๊อป
ภาษีได้ อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ป๊อปป๊อปมัน
จักรยานด้วยเปล่าเฮ้ยจักรยานด้วยเปล่าวะ
ป๊อป ไม่มีไม่มีป๊อปมันห้าสิบซีซีมันมัน
ต้องต่อมีทะเบียนด้วยนะป๊อปอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่กฎกฎหมายไทยห้าสิบซีซีไม่ไม่มีทะเบียน
ใช่เหรอ ไม่ญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาอยากจะมี
เออแต่ญี่ปุ่นมันรถเล็กไงรถซีซีน้อยพวกนั้น
มี เออ
เขาวิ่งกันสี่สิบเอง